ห้าสาเหตุค่ะที่ทำให้กู้ไม่ผ่านนะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยทางแบงค์นะคะเขาปล่อยสินเชื่อยากมากเขาเข้มงวดมากๆนะคะดังนั้นเนี่ยเราจะมาดูซิว่าห้าสาเหตุหลักๆที่มันทำให้แบงค์ปฏิเสธคุณเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะคะมาดูสาเหตุแรกกันเลยค่ะทุกคนนะคะอันแรกเลยนะคะคุณเป็น zero นะคะเครดิตหรือเปล่าคือไม่มีประวัติค่ะการผ่อนชำระในระบบเลยค่ะทุกคนอยู่ในระบบนะคะบางคนบอกพี่ส้มคะหนูมีอ่าเงินกู้นอกระบบได้ไหมคะนะคะพี่ส้มเน้นย้ำแล้วนะคะคำอยู่ในระบบนะจ๊ะนอกระบบไม่นับนะจ๊ะเฉพาะในระบบนะเช่นสินเชื่อกู้ธนาคารนะคะหรือเป็นพวกสินเชื่อรถสินเชื่อบ้านสินเชื่อบัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลนะคะพวกนี้เนี่ยคืออยู่ในระบบที่มันเป็นระบบของธนาคารนะคะมันมีเยอะมากเลยนะทุกคนมันไม่ใช่ว่าไม่มีนะคะบางคนนี่คือแบบเครดิตใสมากค่ะคือแบบว่าไม่เคยผ่านการกู้ใดๆมาเลยนะดังนั้นเนี่ยธนาคารเนี่ยเวลาเขามองค่ะเขาจะมองว่าบุคคลที่ไม่เคยมีประวัติการผ่อนชำระเลยเนี่ยเขาไม่ได้มองว่ามันดีนะคะเพราะอะไรรู้ไหมนึกง่ายๆเหมือนเวลาเราจะปล่อยสินเชื่อเราก็จินตนาการว่าเราเนี่ยเป็นธนาคารนะคะถ้าลูกค้าเราเนี่ยไม่มีประวัติให้เราตรวจสอบเลยเราจะแน่ใจได้ยังไงใช่ไหมว่าเราปล่อยสินเชื่อให้กับเขาไปแล้วเนี่ยเขาจะผ่อนเราเป็นปกติไหมดังนั้นเนี่ยคนที่ไม่เคยมีประวัติเครดิตบูโรเลยเนี่ยค่ะไม่เคยผ่อนใดๆทั้งสิ้นเลยไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถไม่มีบัตรเครดิตไม่มีสินเชื่อส่วนบุคคลไม่อะไรเลยใช้แต่เงินสดเนี่ยอันนี้อันตรายนะคะเวลาคุณจะยื่นกู้บ้านเนี่ยมันจะนะคะถูกปฏิเสธแต่ในการปฏิเสธมันก็จะมีข้อยกเว้นเสมอวิธีการแก้ค่ะง่ายมากๆนะคะก็คืออันที่หนึ่งค่ะถ้าเกิดแบบว่าสามารถรอได้นะคะไปสมัครบัตรเครดิตค่ะหนึ่งใบแล้วเปิดใช้แค่นั้นเองค่ะทุกคนซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะต้องรอเครดิตขึ้นอยู่ประมาณ หกถึงสิบสอง เดือนนะคะแต่ มีธนาคารที่ สามารถกู้ได้ตั้งแต่การใช้ใช้บัตรเครดิตงวดแรกเลยค่ะคืออะไรคะคืออะไรคะคืออะไรคะ ยู โอ บี ค่ะอันเนี้ยพี่ส้มเคยแก้ให้กับเคสลูกค้าที่เป็นลูกค้าจริงๆของพี่ส้มแล้วนะคือพูดง่ายๆคืออายุอยู่ประมาณเกือบเกือบสามสิบห้า สี่สิบแล้วเหมือนกันทุกคนคืออายุค่อนข้างเยอะละธนาคารก็แปลกใจมากเลยว่าเฮ้ยเป็น zero credit ได้ยังไงอายุขนาดนี้ไม่เคยมีประวัติการกู้ใดๆเลยไม่เคยผ่อนอะไรมาเลยเขาจะมองไปสองอย่างค่ะหนึ่งเคยเป็นหนี้เสียมาหรือเปล่าแล้วล้างหนี้ทั้งหมดแล้วเลยยังไม่ได้สมัครอะไรเลยไม่มีประวัติอะไรในบูโรเลยเห็นปะหรือสองคือแสดงว่าคนคนนี้คือไม่เคยผ่านการเป็นหนี้มาก่อนเลยดังนั้นเนี่ยแบงก์ส่วนใหญ่ปฏิเสธรัวๆเลยค่ะแล้วเขาไปยื่นกู้เองเขาก็ถูกธนาคารปฏิเสธเยอะมากจนเขางงว่าอะไรเนี่ยคือเราไม่เคยมีหนี้อะไรเลยทำไมแล้วเขาก็เป็นข้าราชการด้วยค่ะแล้วทำไมเราถึงกู้ไม่ผ่านนะคะเขาติดข้อนี้เต็มๆเลยค่ะทุกคนคือเป็น zero credit ค่ะดังนั้นเทคนิคที่ ส้มให้เขาไปแก้นะคะ ก็คือไปสมัครบัตรเครดิตค่ะทุกคนนะคะ แล้วเปิดใช้ซะ แล้วถ้าเกิดว่ารอแบบโอ้โหพี่ส้มมันนานเหลือเกินครับพี่ผมรอไม่ไหวครับหกถึงสิบสอง เดือน คุณสามารถใช้บัตรเครดิตแค่หนึ่งรอบบิลค่ะ แล้วไปกู้ที่ธนาคารนี้ได้เลยค่ะนี่โคตรเทคนิคเลยนะคะ พี่ส้มมีเทคนิคลับกว่านั้นอีกนะคะที่แบบพี่ส้มคะมันช้าไปอีกค่ะ เดือนนึงเนี่ยไม่ไหวแล้วนะรอไม่ไหวเลยจะยื่นกู้ตอนนี้ได้ไหมคำตอบคือได้ ถ้าคุณรอไม่ไหวแล้วนะคะ พี่ส้มแนะนำค่ะ ข้อสองค่ะ ไปกู้ที่ธนาคารธอสและออมสินค่ะสองแบงค์นี้ไม่ซีเรียสเรื่องนะคะ zero credit ลูกค้ามันบอกว่าถ้าเกินเดือนนี้มันจะไม่ซื้อทรัพย์หนูแล้วค่ะพี่ส้มนะคะ ให้หนูไปที่ธนาคารนะคะธอสและออมสินค่ะ เพราะสองธนาคารนี้ไม่ซีเรียสเรื่อง zero credit ค่ะ ถ้าเรามีความรู้ด้านสินเชื่อนะทุกคน คือแบบว่าไม่ว่าลูกค้าเราจะมาในรูปแบบไหนอะค่ะ เราจะสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้เสมอค่ะ ต่อไปนะคะ หัวข้อที่สองค่ะ ข้อนี้คนเป็นเยอะภาระหนี้เต็มค่ะ ข้อนี้โดนใจเต็มๆเลยนะคะ คือแบบภาระหนี้เต็มค่ะ หรือภาระหนี้เกินความสามารถในการกู้ เกิน capacity ที่ธนาคารกำหนด ยกตัวอย่างเช่น สมมติธนาคารเขากำหนดความสามารถในการเป็นหนี้ให้กับคุณที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ พอดูภาระในบูโรมาละ เจ็ดสิบห้า แปดสิบ อย่างเงี้ยค่ะ มันเลยกู้ไม่ได้นะคะ คืออย่างนี้ค่ะ เวลาที่แบงค์เขาปล่อยกู้เนี่ย เขาไม่ได้ให้คุณนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ของรายได้ที่คุณได้รับมานะ พี่ส้มจะมาให้เคล็ดลับในการแก้ภาระหนี้เต็มให้ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เป็นมนุษย์เงินเดือนละกัน ตีตัวเลขกลมๆ สามหมื่นละกันค่ะ โห ช่วงนี้เนี่ยใครเงินเดือน สามหมื่น ขึ้นไปเนี่ยถือว่าเป็นไงคะ ถือว่าโอเคเลยนะ ใช่ไหม ทีนี้ค่ะ สมมุติว่าเขาไปกู้นะคะ ธนาคารเอาอะไรดี เอาออมสินละกัน เอาออมสิน กู้ธนาคารออมสินนะคะ แล้วธนาคารออมสินเนี่ย ถ้าเขากำหนด capacity มา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นั่นหมายถึงว่าเขายอมนะคะ ยอมให้คุณเนี่ยสามารถผ่อนได้สูงสุดค่ะ กับเขาเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้คุณค่ะ ดังนั้นเราก็จะเอา สามหมื่น นะคะ ไปคูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มันก็เลยได้แค่ หมื่นห้าพัน เห็นปะ ถึงตรงเนี้ยเคลียร์ไหม เวลาธนาคารเขาคิดเขาก็จะคิดประมาณเนี้ยค่ะ ถ้าเขาให้ capacity ในการกู้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าเขายอมให้คุณเนี่ยสามารถที่จะผ่อนได้สูงสุดกับเขาเนี่ยค่ะ ห้ามเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะคะทุกคน ก็คือเท่าไหร่คะถ้ารายได้ของคุณคือ สามหมื่น เขาจะยอมให้คุณเนี่ยผ่อนกับธนาคารออมสินได้ไม่เกิน หมื่นห้าพัน ดังนั้นนะคะคำว่าภาระหนี้เต็มหรือเกินความสามารถหมายความว่าในบูโรเราเนี่ยค่ะมีการผ่อนไปแล้ว หมื่นห้าพัน ขึ้นไปโอเคไหมคะยกตัวอย่างง่ายๆนะเช่นตอนนี้มีรถละรถผ่อนเดือนละหมื่นหนึ่งละกันนี่นะคะ แล้วก็ใช้บัตรเครดิต ห้าหมื่น จำได้ไหมคะ บัตรเครดิตเนี่ยเวลาที่เขาคิดเป็นภาระเขาคิดที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดใช้เดือนล่าสุด ถ้าเดือนนี้คุณเผลอลูดไปแค่ ห้าหมื่น นะคะ มันคิดภาระคุณไปแล้วที่เท่าไหร่คะ ห้าพัน นะคะ อันเนี้ยคิดเป็นภาระไปแล้ว ห้าพัน สองตัวนี้รวมกันค่ะ ภาระเนี่ยนะคะ ของคุณกลายเป็น หมื่นห้าพัน แบบเนี้ยคุณกู้ไม่ได้แล้วนะคะ เคลียร์ไหมคะ ดังนั้นถ้าคุณมีภาระแบบนี้แน่นอนว่าเป็นไงคะ มันเลยเป็นปัญหาค่ะ ของคนที่เวลาจะยื่นกู้แล้วภาระหนี้เนี่ยเกินความสามารถที่ธนาคารเขาอนุญาตให้คุณเนี่ยค่ะเป็นหนี้ไปเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นพอธนาคารเห็นหนี้ของคุณแบบนี้ปุ๊บ reject นะคะ หรือปฏิเสธทันทีค่ะ แล้วบางคนบอกว่าพี่ส้มคะหนูไม่มีรถค่ะ แต่หนูมีบัตรเครดิตหลายใบนะคะ นั่นก็เป็นที่มาของการทำให้ธนาคารปฏิเสธคุณได้เช่นกัน ถ้าเดือนที่ก่อนที่คุณจะกู้คุณไปรูดบัตรเครดิตนะคะจำนวนมาก เพราะเวลามันคิดมันคิด สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดใช้เดือนล่าสุดที่มันโชว์ในบูโร ดังนั้นคุณก็มีสิทธิ์ถูกธนาคารปฏิเสธเช่นเดียวกันค่ะ วิธีแก้ข้อที่หนึ่งก่อนยื่นกู้สินเชื่อนะคะ ให้จ่ายบัตรเครดิตแบบเต็มจำนวนนะจ๊ะ บางคนบอกว่าหนูจำเป็นต้องไปปิดไหมคะพี่ส้มบัตรเครดิตไม่จำเป็นค่ะ ใช้เทคนิคนี้เอานะคะ ก่อนที่เราจะยื่นกู้นะคะให้เราเนี่ยชำระบัตรเครดิตแบบเต็มจำนวนค่ะ แล้วไม่ใช่ชำระเต็มจำนวนแล้วไปยื่นกู้นะ มันต้องรอให้ส่งเข้านะคะ ประวัติเครดิตบูโรก่อน แล้วก็รอค่ะสี่สิบห้า วัน เพื่อให้มันส่งอีตัวนี้เข้าไปแล้วพยายามใช้บัตรให้น้อยที่สุดค่ะ การแก้สินเชื่อมันไม่สามารถใช้เวลาแก้เนี่ยสั้นๆได้นะคะ มันต้องใช้อย่างน้อยประมาณเกือบสองเดือนเลยนะ คุณจะต้องเตรียมตัวไว้ตั้งแต่เนิ่นๆค่ะ ดังนั้นเนี่ยถ้าตอนนี้คุณรู้แล้วว่าคุณมีเนี่ยสมมติเผลอรูดบัตรเครดิตไปเยอะเลย คุณต้องเคลียร์ทุกอย่างเต็มจำนวนทั้งหมดก่อน พอเคลียร์เสร็จปุ๊บมันยังไม่โชว์ในบูโรนะคะ ถ้าคุณไปยื่นกู้นะตอนนี้มันจะเป็นการเสียเปล่าเลยค่ะ เพราะในบูโรของคุณมันจะโชว์ของเมื่อ สี่สิบห้า วันที่แล้ว มันก็ยังเห็นอยู่ว่าคุณใช้เป็นไงคะ เต็มจำนวนค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นคุณต้องรอเวลาค่ะ สมมุติว่าคุณจ่ายบัตรเครดิตแบบเต็มจำนวนไปเรียบร้อยแล้ว คุณรอนะคะ ให้มันส่งประวัติเข้าไปก็คือประมาณ สี่สิบห้า วัน หลังจากนั้นพยายามใช้น้อยๆ คำว่าใช้น้อยๆก็อาจจะประมาณหลักพันนิดๆ เพราะเวลามันคูณ สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะกลายเป็นภาระแค่หลักร้อย ถ้าหลักพันคูณ สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะกลายเป็นหลักร้อยเห็นไหมอย่าลืมว่าเวลาเรากู้สินเชื่อกู้บ้านเนี่ยกู้หนึ่งล้านเนี่ยนะทุกคน มันผ่อนล้านละนะคะ หกพัน เจ็ดพัน แล้วก็บางแบงก์ก็ สี่พันสองร้อย ถูกต้องไหมมันมีอยู่สามตัวเนี่ยนะคะ ดังนั้นแค่คุณใช้บัตรเครดิตเนี่ยสมมติยอด ห้าหมื่น นะคะ ถ้าคุณไปกู้ธนาคารที่มันผ่อนล้านละ สี่พันสองร้อย ยอดกู้คุณหายไปแล้วหนึ่งล้านนะคะ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะ การใช้บัตรเครดิตเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าคุณใช้ หก หมื่น เวลาคุณไปกู้นะคะเขาก็จะมองว่าเป็นภาระละ หกพัน นะแล้วภาระ หกพัน เนี่ยทำให้ความสามารถในการกู้ซื้อบ้านคุณหายไปแล้วล้านหนึ่งอะค่ะสำหรับธนาคารที่เป็นล้านละ หกพัน เริ่มตระหนักได้หรือยังคะว่าการใช้บัตรเครดิตนี่แหละมันคือตัวการสำคัญมากๆที่ทำให้ความสามารถในการกู้บ้านของเราหายไปเยอะมากๆค่ะแล้วมันก็เป็นเหตุผลหลักๆเลยที่ทำให้เวลาเรายื่นกู้เนี่ยทำไมแบงก์ถึงปฏิเสธเราทั้งๆที่เราไม่เคยติดเครดิตบูโรมาก่อนโอเคไหมคะเคลียร์ไหมวันนี้มาจี้แบบว่าให้เห็นแบบว่าชัดๆเลยนะคะข้อที่สองค่ะทุกคนนะคะข้อที่สองกรณีที่มันเป็นรถค่ะทุกคนซึ่งมันเป็นปัญหาของหลายๆคนใช่ไหมล่ะลูกค้าผมอะคือแบบว่ามันผ่อนรถไปแล้ว เจ็ดพัน อะแล้วเงินเดือนมาแค่ สองหมื่น อะพี่มันแทบกู้ไม่ได้แล้วผมทำยังไงอยากรู้เคล็ดลับไหมคะเขาเรียกว่าอย่างนี้ค่ะพี่ส้มใช้คำว่าโยกรถค่ะโยกรถนะคะส้มโยกรถยังไงอะคือการโยกแบบนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะนะคะย้ายชื่อนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะสมมติเป็นแฟนกันเฮ้ยตัวเขาจะกู้ซื้อบ้านอ่ะเขาขอยืมชื่อตัวเองมาโยกรถเขาก่อนได้ไหมขอโยกไปเป็นชื่อตัวเองก่อนนะคะใช้วิธีการโยกเป็นชื่อของคนอื่นก่อนค่ะเพื่อเอาภาระเนี่ยให้มันหลุดออกไปจากของเราก่อนนะคะเพราะรถเนี่ยมันเวลาที่มันขอสินเชื่อเนี่ยมันขอสินเชื่อง่ายกว่าสินเชื่อกู้บ้านเยอะเลยค่ะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถึงแม้ว่าอะไรคะภาระจะค่อนข้างเต็มแต่คุณยังมีการเดิน statement ที่ดีเครดิตคุณดีอะไรเงี้ยเดี๋ยวคุณสามารถนะคะกู้กลับคืนมาทีหลังได้ค่ะดังนั้นนะคะใช้วิธีการย้ายชื่ออาจจะไปให้เพื่อนนะคะให้แฟนแต่ว่าคุณก็ต้องไปไงคะคุณก็ต้องรักษาเครดิตคุณดีๆนะไม่ใช่ว่าไปไงคะเอาไปให้เขาแล้วก็แบบว่าปล่อยเขาไปเลยก็ไม่ได้นะคะอันนี้คือเทคนิคนะคะซึ่งจะเอาไปใช้หรือไม่ใช้ก็แล้วแต่นะจ๊ะนี่แค่สองเทคนิคนะต่อไปอีกอันนึงค่ะสินเชื่อส่วนบุคคลค่ะบุคคลโอ้โหแล้วดอกเป็นไงคะบุคคลเนี่ยนะคะคุณรู้ไหมเนี่ยว่าสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยนะดอกเบี้ยมันสูงมากค่ะ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยนะคุณกรณีที่คุณมีสินเชื่อส่วนบุคคลนะคะเทคนิคที่พี่ส้มชอบใช้มากๆเลยคือการ refinance ค่ะอาจจะเป็น refinance รถนะคะหรือบ้านก็ได้นะแล้วดึงเงินส่วนเกินที่เราเคยผ่อนไปแล้วค่ะมาเคลียร์โอ้บางคนเนี่ยสามารถกู้ซื้อบ้านได้เพราะเทคนิคข้อนี้เลยนะคะเพราะอย่าลืมว่าสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยคุณกู้แค่ประมาณแสนสองแสนสามแสนแต่มันผ่อนเนี่ยมันผ่อนค่อนข้างโหดนะจ๊ะทุกคนโหดในที่นี้คือแบบบางที สามพัน สี่พัน ห้าพัน คือแบบว่ามันทำให้ความสามารถในการกู้บ้านคุณนะคะหายไป เจ็ดแปดแสนอะแต่คุณกู้สินเชื่อส่วนบุคคลได้แค่แสนสองแสนนะคะดังนั้นนะคะเทคนิคข้อนี้แพงมากๆแล้วสตาร์โตๆไว้นะคะทุกคนคุณสามารถทำแบบนี้ได้นะถ้าคุณมีรถหรือคุณมีบ้านที่ผ่อนไปแล้วสักพักหนึ่งอะค่ะคุณสามารถนะคะ รีไฟแนนซ์ดึงเงินที่คุณเคยผ่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นรถหรือบ้านแล้วเอาไปปิดสินเชื่อส่วนบุคคลก่อนค่ะเพราะตัวนี้ดอกเบี้ย สูงที่สุดแล้วถ้าเทียบกับการกู้รถกับการกู้บ้านชัดเจนไหมคะและเคลียร์ไหมบางคนบอกว่าเออนั่นน่ะสิพี่ส้มทำไมผมถึงไม่รู้ข้อนี้เนี่ยผมผ่อนรถไปแบบ สี่ห้า ปีแล้วเนี่ยแต่ตอนนี้ผมมาแบกสินเชื่อส่วนบุคคลผ่อนมา สี่ห้า ปียังไงมันก็ไม่หมดสักทีผมควักมาดูนะครับแบบใบแจ้งหนี้ผมเนี่ยคือแบบเงินต้นแสนหนึ่งเนี่ยผมผ่อนไปห้าปีทำไมเงินต้นมันลงไปแค่หมื่นเดียวนะเพราะว่านะคะดอกเบี้ยสูงแบบนี้นะคะเวลาที่คุณผ่อนนะคะงวดผ่อนของคุณเนี่ยนะมันจะคิดดอกเบี้ยเนี่ยในนั้นนะคะเอาง่ายๆเลยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะสมมุติว่าคุณจ่ายนะคุณจ่ายสินเชื่อส่วนบุคคลเอาง่ายๆ ห้าพัน อย่างเงี้ยค่ะ ห้าพัน ตรงเนี้ยนะคะเป็นดอกเบี้ยไปแล้ว สี่พัน นะคะเงินต้นแค่พันเดียวเพราะฉะนั้นเวลาคุณผ่อนเนี่ยกว่าเงิน หนึ่งแสน ที่คุณกู้เข้ามาจะหมดนะคะมันต้องกี่งวดอะถูกต้องไหมเป็นดอกเบี้ยแค่พันเดียวอะค่ะกี่งวดอะพันหนึ่งคูณร้อยงวดไหมเป็นโอ้โหนะคะเห็นไหมกว่ามันจะหมดนะคะแต่ดอกเบี้ยที่คุณจ่ายเขาเนี่ยสี่เท่าแล้วนะสมมติว่าแบบ ห้าพัน เนี่ยเป็นดอกเบี้ย สี่พัน เม็ดเงินต้นแค่พันเดียวอะค่ะกว่าคุณจะจ่ายเขาหมดเนี่ยเงินแสนเดียวของคุณเนี่ยคุณต้องจ่ายดอกเบี้ยไปสี่แสนเลยนะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องเรียงลำดับ priority เวลาเรื่องการเงินมันสำคัญตรงนี้ค่ะคือแบบว่ากว่าจะไปลงทุนเนาะกว่าจะได้ผลตอบแทนแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเลือดตาแทบกระเด็นออกไปเลยนะคะแต่เวลาคุณเป็นหนี้เนี่ยคุณไม่ได้ดูดอกเบี้ยที่คุณเป็นหนี้เลยดอกเบี้ยขนาดเนี้ยค่ะ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ คุณไปลงทุนเนี่ยยังยากที่คุณจะได้ขนาดนี้เลยแต่ทำไมคุณถึงกล้าที่จะไปเป็นหนี้ดอกเบี้ยสูงขนาดนี้คะต้องถามตัวเองแล้วนะว่าวันนี้เนี่ยคุณเนี่ยควรจะต้องศึกษาเรื่องความรู้ทางด้านการเงินหรือยังเพราะถ้าเกิดในวันนี้คุณไปดูในบูโรของคุณนะคะแล้วหนี้ส่วนใหญ่เป็นหนี้จนนะคะต่อให้คุณจะมีรายได้มากขนาดไหนพูดง่ายๆคือมันเหมือนถังที่มีรูรั่วค่ะคุณเติมน้ำเข้าไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่มันจะไหลออกไปจากพวกหนี้ที่เป็นหนี้จนพวกนี้ค่ะดังนั้นเนี่ยวันนี้ต้องเช็คสถานะการเงินของตัวเองให้ได้แล้วนะคะว่าคุณควรจะต้องจัดการกับหนี้ตัวไหนก่อนตัวไหนหลังก่อนที่เราจะไปลงทุนเนี่ยเนี่ยเราต้องวิเคราะห์พวกนี้ให้เป็นก่อนว่าหนี้ตัวไหนที่มันเป็นหนี้จนแล้วเราจะต้องรีบเคลียร์มันก่อนแล้วตัวไหนที่เราสามารถจัดการหนี้ของเราเนี่ยให้มันไปอยู่ในดอกเบี้ยที่ต่ำกว่านี้ได้ไหมไปต่อนะเดี๋ยวไม่จบนะต่อไปค่ะสาเหตุที่สามคือการชำระหนี้ไม่ตรงเวลาค่ะพี่ส้มคะหนูไม่เคยติดนะคะหนูไม่เคยติดบูโรค่ะพี่หนูแค่จ่ายช้าแค่นั้นเองสมมติว่าดีลมันวันที่ยี่สิบหนูก็แค่จ่ายช้าไปประมาณสัก ห้าหก วันนะคะแล้วหนูก็จ่ายช้าอย่างเงี้ยตลอดเลยนะคะคุณก็จะติดข้อนี้นะคะคือมีประวัติการชำระหนี้ไม่ตรงเวลามันขึ้นสถานะปกติก็จริงนะคะแต่เวลาแบงก์มาดูมันดูย้อนหลังไปเลยค่ะประมาณปีถึงสองปีว่าเอ๊ะปกติของคุณเนี่ยคุณจ่ายตรงเวลาหรือเปล่านะคะหรือว่าค้างชำระบางคนบอกพี่ส้มคะค้างชำระพอดีหนูลืมจ่ายค่ะหนูลืมจ่ายของเดือนนี้หนูไปจ่ายของเดือนหน้าได้ไหมคะแต่หนูจ่ายแบบเบิ้ลสองเลยนะคะคุณก็จะเข้าข้อนี้เหมือนกันค่ะซึ่งตรงนี้แบงค์เขาจะไปลดคะแนนคุณค่ะหรือว่าลดสกอร์คุณนะคะไม่ติดอะไรนะแต่คะแนนไม่ถึงคะแนนไม่ผ่านมันก็จะทำให้คุณเนี่ยกู้ไม่ได้แบงค์ปฏิเสธนะคะอันนี้นะคะสำคัญ พอๆกับอะไรรู้ไหมสำคัญพอๆกับคุณติดเครดิตบูโรเลยนะคะบางคนบอกว่ามันไม่เป็นไรมั้งคะพี่ส้มหนูจ่ายช้าไปแค่ห้าวันเองนะคะมันสำคัญพอๆกับการติดเครดิตบูโรเลยนะทุกคนมันถึงขั้นนั้นเลยเหรอคะพี่ส้มแต่หนูก็ยังจ่ายอยู่นะคะแต่เขามองที่วินัยของคุณค่ะว่าเนี่ยขยะขนาดแบบยอดเล็กๆน้อยๆเนี่ยยอดบัตรเครดิตเนี่ยแค่หลักหมื่นเนี่ยยังจ่ายช้าเลยถ้ามากู้สินเชื่อบ้านราคาเป็นล้านๆเนี่ยมันน่าจะมีความเสี่ยงสูงในการที่มันจะจ่ายพวกเราช้าดังนั้นนะคะเราก็จะปฏิเสธมันก่อนแล้วกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเขาจะมองเป็นแบบนี้ค่ะว่าถ้าเกิดขนาดยอดเล็กๆน้อยๆอะค่ะคุณยังไม่มีวินัยการจ่ายที่ตรงเวลาเนี่ยเขาก็จะมองว่าถ้าคุณมากู้สินเชื่อบ้านซึ่งราคาเนี่ยในการกู้อะมันเป็นหลักล้านนะคะเขาก็จะอนุมานว่ายอดเล็กๆมันยังไม่จ่ายขนาดนี้เลยมันยังแบบว่าเดี๋ยวจ่ายเดี๋ยวลืมเดี๋ยวจ่ายเดี๋ยวลืมพอมากู้แบบเป็นล้านอย่างเงี้ยมีความเสี่ยงสูงมากเลยที่มันจะไม่ชำระหนี้ดังนั้นปฏิเสธมันไปก่อนดีกว่าเนาะแล้วผู้อนุมัติก็จะบอกอืมเห็นด้วยปฏิเสธนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญมากๆดังนั้นต่อไปนี้นะคะคุณต้องจ่ายให้ตรงเวลาเพราะมันคือคะแนนของคุณค่ะมันคือสกอร์ที่เขาจะให้คุณมันคือเครดิตของคุณคุณต้องรักษาเครดิตของตัวเองนะคะอ่ะทีนี้อยากรู้วิธีแก้ปะวิธีแก้ค่ะพี่ส้มมีวิธีแก้ทุกอันเลยเหรอคะแน่นอนสิคะวิธีการแก้คือถ้าคุณเคยนะคะจ่ายแบบ delay มาแล้วเนี่ยให้คุณเริ่มใหม่ค่ะคำว่าเริ่มใหม่คือหมายถึงว่าจ่ายให้ตรงใหม่นะคะสักหกเดือนค่ะแล้วค่อยยื่นกู้นะคะยิ่งถ้าแบบสักเอาพี่ส้มเพิ่มนิดนึงอ่ะหกถึงสิบสองเดือนยิ่งถ้าหนึ่งปีเนี่ยยิ่งแจ๋วเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะประวัติที่คุณเคยผ่อนช้าๆค่ะมันจะถูกดันออกไปละเพราะในบูโรที่เวลาเขาดูเขาจะดูย้อนหลังประมาณหนึ่งปีนะคะหรือบางธนาคารก็ดูประมาณแค่หกเดือนดังนั้นถ้าเกิดคุณเคยผ่อนเลทผ่อนช้าเนี่ยก่อนหน้านั้นมันจะถูกดันออกไปค่ะแล้วมันก็จะนะคะไม่เห็นละมันก็จะเห็นคุณผ่อนแบบ ตรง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 โอ้ยลูกหนี้คนนี้นะคะถ้าได้เป็นลูกหนี้ของธนาคารเราเนี่ยเขาน่าจะจ่ายให้เราได้แบบว่าตรงเพราะว่าดูจากประวัติของการผ่อนชำระหนี้เดิมของเขาเนี่ยตรงมาเลยตลอดดังนั้นนะคะเทคนิคก็คือคุณเริ่มใหม่ค่ะแล้วจ่ายให้ตรงเวลาเป็นระยะเวลาประมาณ หกถึงสิบสอง เดือนแล้วก็ค่อยยื่นกู้นะคะทีนี้ต่อไปข้อสี่บางคนบอกว่าพี่ส้มคะหนูติดข้อสี่นี่แหละค่ะนี่มีคนติดข้อนี้เยอะนะคะมีประวัติการปรับโครงสร้างหนี้ค่ะการปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยเปรียบเสมือนการติดบูโรเลยนะจะบอกให้การปรับโครงสร้างหนี้หมายถึงว่าคุณเนี่ยผ่อนชำระกับเขาไม่ไหวค่ะยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าคุณกู้ไปสองล้านคุณต้องผ่อนอยู่เดือนละประมาณสมมติ หนึ่งหมื่นสี่พัน อ่านะคะสมมติไปกู้ล้านละ เจ็ดพัน คุณกู้มาสองล้านคุณต้องผ่อนเขาเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน แล้วคุณรู้สึกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน กูไม่ไหวเลยช่วงนี้นะคือแบบว่ารายได้หดหายนะคะแบบว่าตกงานอยู่ด้วย หมื่นสี่พัน ผ่อนไม่ไหวไปคุยกับแบงก์บอกว่าผ่อนไม่ไหวอ่ะขอผ่อนน้อยลงกว่านี้หน่อยได้ไหมขอจ่ายแต่ดอกเบี้ยได้ไหมช่วงนี้คือแบบไม่ไหวแล้วว่า หมื่นสี่พัน มันเยอะไปคุณไหวที่เท่าไหร่ล่ะธนาคารจะถามประมาณนี้ใช่ปะแต่อย่างน้อยเนี่ยคุณก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยทั้งหมดก่อนนะสมมติดอกเบี้ยนะคะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คำนวณตัวเลขแป๊บหนึ่งนะคะ หนึ่งหมื่นสี่พัน คูณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ห้าพันหกร้อย เนี่ยดอกเบี้ยประมาณ ห้าพันหกร้อย อย่างน้อยคุณต้องผ่อนดอกเบี้ยนะก็คือประมาณ ห้าพันหกร้อย เอางี้แล้วกันตอนนี้ไหวอ่ะขอที่ เจ็ดพัน ละกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณก็ทำนะคะหนังสือสัญญาปรับโครงสร้างหนี้กับธนาคารแล้วก็ปรับจากการผ่อน หนึ่งหมื่นสี่พัน ค่ะมาผ่อนที่ เจ็ดพัน แบบนี้แหละเขาเรียกการปรับโครงสร้างหนี้นะคะพูดง่ายๆก็คืออาจจะไปขยายระยะเวลาการผ่อนชำระสมมุติว่าปกติเนี่ยคุณต้องผ่อนกับเขาสามสิบปีแต่พอมันขยับลงมาที่เป็นไงคะ เจ็ดพัน คุณอาจจะต้องผ่อนไปอีกสิบปีเพิ่มเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ข้อกำหนดในสัญญาถูกต้องไหมคะแต่การลดงวดผ่อนลงแบบนี้นะคะเขาเรียกการปรับโครงสร้างหนี้ค่ะซึ่งมันจะโชว์ในบูโรของคุณเลยว่าเป็นการปรับโครงสร้างหนี้นะคะแล้วมันก็จะเหมือนกับว่ามาสตาร์ให้กับคนตัวโตๆว่าไอเนี่ยเวลาจะไปกู้ครั้งใหม่เนี่ยคือเหมือนติดเครดิตบูโรเลยค่ะธนาคารมักจะไม่อนุมัติคุณเพราะขนาดหนี้เดิมของคุณคุณยังผ่อนเขาไม่ไหวแล้วยังต้องมาปรับโครงสร้างหนี้เห็นปะเพราะฉะนั้นนะคะก่อนจะทำการปรับโครงสร้างหนี้ต้องคิดดีๆนะคะคุณจะต้องยอมเอาประวัติบูโรของคุณเนี่ยแลกแล้วนะคะเพราะว่าการปรับโครงสร้างหนี้ก็คือพูดง่ายๆก็คือเปรียบเสมือนเทียบเท่ากับการติดเครดิตบูโรเลยค่ะวิธีการแก้ไขก็คือไปคุยกับธนาคารค่ะขอเปลี่ยนสัญญาเป็นปกติสิคะคุณถ้าคุณยังปรับโครงสร้างหนี้อยู่คือตอนที่คุณปรับโครงสร้างหนี้คุณไม่สามารถไปกู้สินเชื่อใดๆได้แล้วนะคะดังนั้นถ้าคุณมี plan ว่าคุณจะต้องเป็นไงคะฉันอยากจะกู้สินเชื่อบ้านเพิ่มฉันอยากจะแบบว่ากู้เพิ่มเนี่ยแล้วคุณเนี่ยยังเป็นปรับโครงสร้างหนี้อยู่รับรองถูกปฏิเสธแน่นอนค่ะวิธีการแก้ไขค่ะไปคุยกับธนาคารขอเปลี่ยนเป็นสัญญาปกติค่ะแล้วก็ผ่อนไปหกเดือนถึงหนึ่งปีผิดนะคะหกถึงสิบสองเดือนคุณก็ผ่อนให้มันเป็นปกติค่ะแล้วก็ผ่อนไปสักประมาณหกถึงสิบสองเดือนให้สถานะของคุณเนี่ยกลับมาเป็นปกติก่อนแล้วค่อยยื่นกู้นะคะโอเคไหมคะต่อไปค่ะข้อสุดท้ายนะคะทุกคนคือเป็นอาชีพหรือธุรกิจที่มีความเสี่ยงในช่วงโควิดนี้ค่ะอย่าว่าแต่พวกเราเลยค่ะนะคะพนักงานบริษัทพี่ส้มตอนนี้ก็ได้รับผลกระทบนะคะทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยบริษัทพี่ส้มเนี่ยนะคะสวนกระแสโควิดมากเลยนะคะช่วงนี้ขายดิบขายดีนะคะอะไรก็รู้สึกแบบว่าขายง่ายขายคล่องนะแต่เขามองเป็นภาพรวมค่ะทุกคนเขามองเป็นภาพรวมว่าตอนนี้อาชีพหรือธุรกิจที่มีความเสี่ยงในช่วงโควิดแบงก์มักจะปฏิเสธไว้ก่อนทีนี้ก็เดี๋ยวแคปหน้าจอไปนะคะเดี๋ยวพี่ส้มจะขึ้นอาชีพนะคะหรือว่าธุรกิจที่ตอนนี้แบงก์มองว่ามีความเสี่ยงในช่วงโควิดเพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่ในสายอาชีพนี้ตอนนี้เราต้องทำใจนิดนึงนะคะแล้วก็รอให้สถานการณ์โควิดมันดีขึ้นก่อนแล้วค่อยยื่นกู้เพราะถ้าเกิดไม่อย่างนั้นนะคะคุณยื่นกู้ไปรัวๆนอกจากมันจะไม่ผ่านแล้วบูโรของคุณจะช้ำซะเปล่าๆนะคะเดี๋ยวพอสถานการณ์มันดีขึ้นมาแล้วคุณไปยื่นกู้เนี่ยมันก็จะทำให้คุณปฏิเสธจากไม่ใช่เป็นอาชีพเสี่ยงแล้วนะจะกลายเป็นเครดิตบูโรของคุณช้ำค่ะอ่ะทุกคนนะคะเห็นปะแคปหน้าจอไปนะคะไหนดูซิว่ามีอะไรบ้างนะคะทุกคนอ่ะมาดูซิว่าตอนนี้เนี่ย อาชีพนะคะที่แบงก์มองว่าเสี่ยงมีอะไรบ้างนะคะแน่นอนว่าตอนนี้มีอะไรคะโรงแรมรีสอร์ทบริษัทนำเที่ยวนะคะแล้วก็เอเย่นต่างๆนะพวกไกด์พวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าธุรกิจที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวตอนนี้ถูกเพ่งเล็งมากนะคะดังนั้นถ้าเราอยู่ในธุรกิจกลุ่มพวกนี้ค่ะเวลายื่นแบงก์ช่วงนี้ทำใจไว้สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยว่าจะถูกแบงก์ปฏิเสธนะคะอันที่สองคือธุรกิจที่เกี่ยวกับการบินค่ะตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นนักบินนะคะแอร์โฮสเตสเนาะพนักงานต้อนรับหรือต่างๆที่อยู่ในอะไรคะอยู่ในธุรกิจเกี่ยวกับการบินเนี่ยจะได้รับผลกระทบในการยื่นสินเชื่อค่อนข้างสูงค่ะเขาเนี่ยคือพวกอะไรนะพวกที่เป็นแบบว่าค่าคอมมิชชั่นค่า โอ ที ค่าอะไรต่างๆเขาไม่แทบจะไม่คิดให้เลยนะคะตอนนี้อาจจะให้แต่เงินเดือนด้วยซ้ำไปนะคะกับอันที่สามค่ะนักวางแผนกิจกรรมพวกอีเวนต์ต่างๆพวกฟรีแลนซ์ต่างๆงานแต่งงานงานโชว์แน่นอนว่าช่วงโควิดมันเป็นช่วงอะไรคะ social distance ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นพวกนี้การจัดก็จะเป็นไงคะไม่ค่อยแบบว่ามีการจัดงานกันสักเท่าไหร่ส่วนอาชีพที่สี่ค่ะทุกคนก็คือพวกอะไรคะงานที่เป็นเกี่ยวกับการสปาร้านสักนะคะคลินิกเสริมความงามพวกนี้ก็ถูกเพ่งเล็งเช่นเดียวกันยกเว้นนะคะร้านเสริมสวยเนาะก็คือพวกสระผมพวกอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยยังสามารถยื่นได้ตามปกติอยู่นะคะหรือว่าคลินิกลดน้ำหนักเนาะส่วนอันที่ห้าค่ะนะคะขนาดวงการสเก็ตอะทุกคนยังได้รับผลกระทบเลยนะคะหรืออันที่หกค่ะพวกธุรกิจที่เกี่ยวกับอะไรคะคาราโอเกะไนท์คลับต่างๆโรงภาพยนตร์นะคะร้านเกมตู้เกมคาราโอเกะต่างๆใครที่เปิดกิจการพวกนี้อยู่ช่วงนี้นะคะเวลาจะยื่นนะคะก็มีโอกาสเสี่ยงสูงมากๆที่แบงก์จะปฏิเสธมีอะไรอีกอะสนามมวยนะคะวงการมวย วงการไก่ชนสนามแข่งม้าสนามกอล์ฟพนักงานต่างๆเนี่ยก็ถูกเพ่งเล็งเช่นเดียวกันนะคะขนาดทันตแพทย์ยังไม่ยกเว้นนะคะทันตแพทย์พนักงานผู้ช่วยในคลินิกทำฟันพวกนี้ก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันค่ะนี่ไงของพี่ส้มมาเต็มๆเลยข้อสิบค่ะวงให้พี่ส้มหน่อยสิคะคือไม่เข้าใจนะคะยื่นก็ยื่นมีกำไรนะคะเสียภาษีถูกต้องหมดเลยนะคะเดินบัญชีก็เดินดีมากเลยนะคะแต่เขาบอกว่าธุรกิจอสังหาและพนักงานเห็นไหมคะคือแบบว่าตอนนี้แบงค์ค่อนข้างชะลอสินเชื่อค่ะสำหรับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะคะรวมถึงบริษัทที่เป็นเกี่ยวกับการทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์พนักงานของเราเนี่ยจะค่อนข้างถูกเพ่งเล็งในการวิเคราะห์ในการให้สินเชื่อมากๆเลยนะคะอ่ะต่อไปข้อสิบเอ็ดอันนี้ก็โดนนะคะธุรกิจก่อสร้างนะคะรับเหมารีโนเวทอะไรพวกนี้ก็โดนเช่นเดียวกันพนักงานงานผู้รับเหมาพนักงานประจำจ้างรายวันตอนนี้ถูกกระทบหมดเลยนะคะยกเว้น เอส ซี ซี กับอะไรเนี่ยน่าจะ Home Pro นะคะเพราะว่าพวกนี้คือแบบเขาก็ยังแบบสามารถคือเขาเป็น volume ธุรกิจใหญ่นะคะข้อสิบสอง
โอเค
ทุกคนนะคะอุตสาหกรรมยานยนต์ของ Chevrolet ก็โดนนะคะก็ตอนนี้ก็คือแบบพวกนี้ค่ะถ้าสมมติว่าคุณทำงานอยู่ใน Chevrolet อย่างเงี้ยนะคะเวลาจะไปยื่นกู้ขอสินเชื่อก็จะถูกนะคะพิจารณาเป็นพิเศษเป็นพิเศษในที่นี้หมายถึงว่าอาจจะผ่านยากเป็นพิเศษนะคะเห็นสีแดงๆตรงนี้ไหมคะตอนนี้ลูกค้าที่เป็นเงินเดือนนะเขาจะคิดให้เฉพาะรายได้ที่เป็นรายได้ที่ได้หลั หลักๆ อย่างเช่นเงินเดือน แต่พวกคอมมิชชั่นบำเหน็จทิปโบนัสตัดออกนะคะ เพราะฉะนั้นความสามารถในการกู้ก็จะน้อยลงไปอีกนะคะ แล้วก็กลุ่มลูกค้าที่ประกอบนะคะ อาชีพอิสระเกี่ยวกับอุตสาหกรรมยานยนต์ต่างๆ รายได้ตัดลงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมมติรายได้อยู่ประมาณ สี่หมื่น อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะคิดรายได้คุณแค่เท่าไหร่คะ สองหมื่น แล้ว สองหมื่น ตรงเนี้ยต้องไปคูณ capacity ของธนาคารอีกนะ ความสามารถในการกู้หายไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะทุกคน ดังนั้นในช่วงนี้เนื่องจากเป็นสถานการณ์แบบนี้มันทำให้แบงค์นะคะ เข้มข้นต่อการปล่อยสินเชื่อมากๆ ดังนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะยื่นกู้อะค่ะ คุณต้องมีทั้งเทคนิคมีทักษะมีความรู้ที่จะเอาไปสู้กับแบงค์ให้ได้นะคะ ไม่อย่างนั้นมีโอกาสสูงมากค่ะ ที่คุณจะถูกธนาคารปฏิเสธสินเชื่อค่ะ เป็นไงคะ วันนี้ ห้า ข้ออัดแน่นไหมทุกคน วันนี้ไม่ว่าสถานการณ์มันจะเป็นยังไง ส้มอยากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ คือสู้ต่อไปค่ะทุกคนนะคะ และก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ ในสิ่งที่ทุกคนตั้งใจนะคะ จะทำก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ก็สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะคะ ไปอย่างรวดเร็วนะ